สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องคนขยันทำครับ มาดูทีมงานไหลสุทธิศิลป์ครับวันนี้อยู่กับทีมงานไหลสุทธิศิลป์ ปลูกมันครับแปลงนี่ครับ ติดอ่างครับอ่างตลาด มาดูครับ เห็นเก่าๆอย่างนี้แต่แรงครับแรงแรงได้ใจครับคันเนี่ย รถอาจจะไม่แรงแต่คนแรงครับ <laughs> ลูกพี่ใหญ่ลุยเองครับ ไม่มีเวลาถ่ายครับพอดีมาถ่ายก็เลยช่วยยายต้นมันไปเลยครับ ทำงานไปเลย เอาครับ ขึ้นมอเลยครับขึ้นโน้นเลยเลย ขึ้นมาจากอ่างครับดูครับลีลาการไถสไตล์เตรียมงานไหลสุดที่สินครับ ก็โอ้รถคันนี้นานแล้วครับหลายปีแล้วตัว เครื่องดีถนอมรถ ใช้รถถนอมจริงๆครับคันนี้ไถก็ครับ เสมอดีครับ ไถรอบเดียวปลูกเลย โอ้ดินก็ยังครับชุ่มฉ่ำครับฝนตก ครับ ไม่มีเวลาเลยครับก็เลยช่วยยายต้นมันหนีรถไถ ครับอยู่ลูกพี่ใหญ่ เสียนิดไหลสุทธิศิลป์ครับ ก็ ภาพจะสั้นๆนิดนึงครับอย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับช่องคนขยันทำ เดี๋ยวไงติดตามต่อเลยครับ นี่ครับ โอ้ น่าจะมีคนมาถามสื่อต้นมันอีกแล้วครับ เมื่อกี้ก็ไปแล้ว โอ้ยงอกดีครับต้นมัน ต้นมันอ่อนๆแบบเนี้ย เอาแล้วครับเสียเตใหญ่ค่อยแล้วครับ เดี๋ยวไงก็ ช่วยกันทั้งนี้ครับพอได้เร็วเร็วๆติดตามครับอย่าลืมไปติดตามนะครับช่อง คนขยันทำครับของคนขยันทำ ไม่มีใครช่วยเสียเตทั้งว่า มี มาถามเก็บของมันหรือเปล่าครับ ราคาดีเลยมันเหลี่ย โอ้มันเหลี่ยก็หลายอยู่ครับ ไงครับเสียเตครับ สู้ไหมครับสู้ไหม <laughs> เดี๋ยวเตบอกสู้เดี๋ยวคำนี้กินซอยจุงั้น <laughs> ไปแล้วครับลุงวิวเดินไม่ไหวขึ้นมอด้า เออเรียกมอขึ้นโนนครับ ไม่ไหว ติดนี่ครับเข้าไปข้างล่างก็เป็นอ่างครับ อ่างที่มีน้ำอ่างเก็บน้ำครับไม่ใช่อ่างอ่างอ่างที่พูดไม่ชัดนะครับ <laughs> ครับเอาเดี๋ยวใหญ่ต้นมันแป๊บนึงครับเดี๋ยวติดตามต่อครับ